สวัสดีค่ะ ดิฉันภาศุนัน ใจธงนะคะ จากร้านภาศุนันลายไทย เป็นผู้ประกอบการ โอท็อปของจังหวัดลำพูน น้องๆเขาก็ถามมานะคะอบรม 4.0 ในครั้งนี้แม่ๆผู้ประกอบการสนใจกันไหม ซึ่งเรายินดี พอเราทราบเนี่ยเรารีบตอบรับเลยค่ะว่าเราขอเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ เพื่อที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่จะนำไปต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราต่อไป พอได้รับการอบรมในครั้งนี้ทำให้เราแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์และต่อยอด เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเรามากขึ้นเราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ ได้ความรู้เพิ่มเติมมาอีกเยอะเลยค่ะ ในการที่เราจะไปต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องช่องทางในการจำหน่ายสินค้าทั้ง TikTok และออนไลน์เพิ่มขึ้น ซึ่งบางอย่างบางเคสเราไม่เคยทราบมาก่อน เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการอบรมครั้งนี้ก็คือภาษีสรรพากร ซึ่งน้อยคนที่จะมีโอกาสได้รับทราบ ขอขอบพระคุณกรมการพัฒนาชุมชน และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ที่ให้เราได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ น้องๆอาจารย์ทุกท่านที่ให้โอกาสให้ความรู้กับพวกเราผู้ประกอบการโอท็อปของจังหวัดลำพูนในครั้งนี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะ